แอร์จะอยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ เพื่อที่จะไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ลงมาเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อตรงนี้นะครับมาเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ด้านบน มีจุดเชื่อมต่อนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ไปกองนู้นนะแล้วลงมาที่เป็นหลอดไฟนะครับ มีสายขึ้นไปนะครับ ลงมาหา พัดลมดูดอากาศตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์หลอดไฟนะครับ เปิดปุ๊บตรงนี้นะครับ เครื่องพัดลมดูดอากาศก็จะทำงานนะครับ เนื่องจากมีพัดลมดูดอากาศนะผมเลยใส่ตัว เบรกเกอร์กันดูดตัวนี้นะครับ ที่เป็น มีตัวทิปตรงนี้นะครับ ก็ใส่หมดแหละนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น กันดูดของเคียวกุโตะนะครับ สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มาตรงนี้ มาหาคีย์การ์ดตรงนี้นะครับ นี่เป็นหลอดไฟ อันนี้เป็น ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็มาปลั๊กตู้เย็นมีตัวนี้นะครับทำไมใช้ตัวนี้เพราะว่ามันแถมมาจากเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มาใส่ปลั๊กตู้เย็นนะครับ ทำระบบกาวหมดนะครับ อันนี้สายไฟระยงระยางนี้มาต่อใช้งาน <laughs> เนี่ยสายไฟมานี่ลงมาหา ปลั๊กไฟตรงนี้มี2จุดนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ สาย NYY นะครับ ผมใช้เบอร์ 10 นะครับ มาเชื่อมต่อกับสาย VCT นะครับ เบอร์ 10 นะครับ NYY ผมฝังดินนะครับ รอยท่อฝังดินนะครับ แล้วก็มาหาสาย VCT เบอร์ 10 เหมือนกันนะครับ เพื่อที่มาจ่ายไฟให้กับระบบนะครับ เดี๋ยวขอปิด หน้ากากนะครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนื่องจากพื้นที่เราจำกัดมากนะครับ แล้วก็ ในการติดตั้งนะครับ ตัวบ้าน มองโกเลียเนี่ยนะครับ มันเป็นใช้ลักษณะของดินนะครับ ฉาบนะครับ จึงเปิดได้แค่นี้นะครับ ก็ล้วงเอานะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ พูดถึง ตัวนี้ผมใช้ตัวกันดูดนะครับ ก็ทำไว้มีไฟส่องสว่างนะครับ แล้วมีปลั๊กไฟนะครับ เครื่องปรับอากาศน้ำอุ่นกับตู้เย็นเนี่ยผมใช้ ตัวลูกสะกิดตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่า น้ำอุ่นกับ ตู้เย็นเนี่ย จะเปิดตลอดเวลานะครับ ไม่ได้ผ่าน ตัวคีย์แท็กตัวนี้นะครับ เพราะว่าคีย์แท็กมันมีแค่3หน้า contact นะครับ contact แรกเนี่ย ผมจะเป็นปลั๊กไฟนะครับ contact ที่2เนี่ย เป็นระบบแสงสว่างนะครับทางอีสานเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ดูสายนะครับ สายค่อนข้างที่ทำยากนะครับ เพราะว่าเราเน้นคุณภาพของสายนะครับ สายนี้ผมใช้ยี่ห้อบางกอกกับไทยาสกินะครับ ใช้สายใหญ่เพราะว่ากลัวเรื่องของการสายไหมนะครับ เดินไปตามเนี่ยก็ชนวนเขาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็นิ่มนะครับ ไกลๆก็เป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเข้ามาก็มาเสียบคีย์การ์ดตรงนี้นะครับ แสงสว่างพวกนี้ก็จะทำงานเนี่ยครับ ให้ดูด้านบนนะครับ ตอนนี้แสงเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ทำงานไปด้วยฝนตกไปด้วยนะเหนื่อย สายไฟปลอดภัยแน่นอนครับ มีการดูดทุกจุดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สายไวลากมาใช้เบอร์10นะครับ ทองแดงเบอร์10นะครับ เฉพาะซื้ออุปกรณ์สาย NYY พวกอุปกรณ์ประกอบต่างๆเนี่ย ประมาณ 200,000 นะครับเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ยังไม่หมดยังไม่เสร็จนะครับ 200,000 ปลา 200,000 แล้วนะครับ บ้านมีแค่16หลังนะครับ